สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปสู่ใจกลางความขัดแย้งครั้งใหญ่เลย ที่ผาพิรุณโลหิตค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ รอยแยกสวรรค์เปิดอ้าอยู่ตรงหน้า ภูตผีทะลักออกมาไม่หยุด เสียงการต่อสู้ดังระงมเลยค่ะ ผู้บำเพ็ญเพียรกำลังพยายามต้านสุดชีวิต
ครับ บรรยากาศมันตึงเครียดมากๆจริง ๆ เป็นฉากที่แบบชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วท่ามกลางความโกลาหลเนี่ย มีสองคนที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษ ก็คือโม่หรานศิษย์หนุ่มที่มีปมอดีต กับอาจารย์ของเขา ฉู่หวันหนิง ผู้สง่างาม แต่ก็เข้าถึงยากเหลือเกิน
ความสัมพันธ์ซับซ้อนของคู่นี้แหละครับ ที่กำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ ท่ามกลางสมรภูมินี้เลย
แล้วเหมือนความหวังจะมาถึงนะคะ เมื่อกลุ่มจากตำหนักท่าเสวียนำโดยเหมยหันเสวียมาช่วยพร้อมเสียงพิณต่อสู้
แต่เหมือนสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ เพราะดันมีภูตผีระดับสูงโผล่มาอีก
กลายเป็นวิกฤตหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
ใช่ครับ ความวุ่นวายในสนามรบแบบนี้ มันยิ่งทำให้การตัดสินใจแต่ละอย่างมัน กดดันมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วมันก็เป็นชนวนของความเข้าใจผิดได้ง่ายมาก
แล้วจุดนั้นเองค่ะ โมหลานตัดสินใจทำอะไรที่เสี่ยงมากๆ คือเข้าช่วยฉู่หวันหนิง ผนึกรอยแยก แวบหนึ่งในใจเขาคงนึกถึงเรื่องในอดีตชาติ ที่ซือเม่ศิษย์น้องที่เขาผูกพันมากๆ ต้องตายไปในสถานการณ์คล้ายๆกัน
อือหือเขาเลยตั้งใจว่าชาตินี้ต้องปกป้องให้ได้ ไม่ยอมให้ซ้ำรอยเดิม
ทั้งสองคนก็เลยร่วมมือกันค่ะ ผนึกรอยแยกที่น่ากลัวนั่น โมหลานใช้พลังเฮือกสุดท้ายเลยนะคะ ถึงขนาดเลียนแบบวิชาวายุของฉู่หวันหนิงออกมาโดยไม่รู้ตัว
พลังมันปะทะกันรุนแรงมาก คือการผนึกรอยแยกนรกภูมิอวีจือเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ มันคือการเอาพลังชีวิตเข้าแลกเลยก็ว่าได้
การที่โมหลานใช้ท่าของอาจารย์ได้นี่ก็น่าสนใจ มันบอกอะไรบางอย่างลึกๆนะคะ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พลังมารสายหนึ่งทะลวงเข้ามาโดนโมหรานเต็มๆเลยค่ะ เขากระอักเลือด บาดเจ็บสาหัส ร่วงลงไปเลย วินาทีสุดท้ายก่อนสติจะดับ เขาเห็นแค่แผ่นหลังของฉู่หวานหนึ่งที่ผนึกรอยแยกสำเร็จ แล้วก็เดินจากไป
ไม่หันกลับมามองเลย
ใช่ค่ะ ภาพนั้นมันตอกย้ำความรู้สึกเดิมๆของโมหรานเลยว่า เขาถูกทอดทิ้งอีกแล้วเหมือนในอดีตชาติไม่มีผิด
เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นในสถานการณ์นั้นนะครับ
พอโมหรานฟื้นขึ้นมาที่ยอดเขาสื่อเซิง พบว่าตัวเองรอด แถมซือแม่ก็ปลอดภัยดี เขาก็โล่งใจมาก คิดว่าในที่สุดก็เปลี่ยนโชคชะตาได้แล้ว
เป็นความโล่งใจที่แบบอยู่ได้ไม่นานเลยนะครับ
ไม่นานจริง ๆ ค่ะ เพราะการเผชิญหน้ากับเซียเหมิงลูกพี่ลูกน้องเขาเนี่ยนำมาซึ่งความจริงที่โหดร้ายมาก เซียเหมิงบอกว่าเซี่ยซือหนีศิษย์น้องที่ดูอ่อนแอที่โม่หรานคอยดูแลเปิดใจให้ตลอดช่วงที่อาจารย์ไม่อยู่
ครับ
คนที่โม่หรานเหมือนจะเริ่มผูกพันด้วย
คนนั้นคือ
ชูวันหนิงปลอมตัวมาค่ะ
โอ้โห ตรงนี้คือจุดพีคเลยนะครับ มันโลกทั้งใบของโม่หรานพังลงมาเลย คนที่เขาเกลียดกับคนที่เขาอ่อนโยนให้อะคือคนเดียวกัน
ช็อกไปเลยค่ะ ตอนนั้นโม่หรานคงแบบสับสนมากทำอะไรไม่ถูก
ยอมรับไม่ได้ง่าย ๆ แน่นอนครับ
แล้วเซลเยเหมิงก็เล่าความจริงต่ออีกว่า ตอนที่ฉูหวันหนิงผนึกรอยแยกน่ะ จริง ๆ เขาก็บาดเจ็บสาหัสไม่แพ้กันเลย
อ๋อ เพราะค่ายกลทัศนีมันเป็นค่ายกลคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รับขนเข้ากันเป๊ะๆ การที่ฉูหวันหนิงเดินจากไปตอนนั้นไม่ใช่การทิ้งนะคะ แต่การปกป้องโม่หราน เพราะกลัวพลังมารที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ จะมาทำร้ายโม่หรานที่บาดเจ็บได้
และที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคือฉูหวันหนิงที่พลังวิญญาณแทบไม่เหลือแล้วนั่นแหละค่ะ เป็นคนแบกร่างโม่หรานที่หมดสติ ปีนบันได 3,000 กว่าขั้น กลับมาส่งที่ยอดเขาซือเซิงเองกับมือ
หู ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บหนักขนาดนั้น
แล้วคำพูดสุดท้ายของเซลเยเหมิงก็มาถึง ซือจุนไม่อยู่แล้ว
ชวนหนิงตายแล้ว
ค่ะ โมรานเหมือนโลกหยุดหมุนไปเลย เขาไปที่ตำหนักซวงเทียนที่เก็บร่างอาจารย์ไว้ในโลงน้ำแข็ง แล้วเขาก็เห็นรอยแผลเป็นทางยาบนฝ่ามือของฉูหวานหนิง รอยแผลจากการแบกเขากลับมานั่นเอง
ความจริงมันถาโถมเข้ามาเลยนะครับ ความเกลียดชังที่เขาสั่งสมมานานมันพังทลายลง แต่แทนที่ด้วยความรู้สึกผิด ความเสียใจที่มันอาจจะหนักหนากว่าเดิมอีก
เขาคงสับสนมาก ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี ความเข้าใจผิดทั้งหมดมันคลี่คลายในตอนที่สายไปแล้ว
ใช่ครับ มันเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนมากๆ ชาไปหมด
โมรานทนรับไม่ไหวค่ะ เขาวิ่งหนี หนีความจริง หนีความทรงจำ ไปจนถึงหอธงเทียน ใต้ต้นไห่ถัง ที่ที่เขาเจอฉูหวานหนิงครั้งแรก แล้วตรงนั้นเองค่ะ กำแพงทุกอย่างมันพังหมด เขาปล่อยโฮออกมา ร้องไห้เหมือนเด็กๆ พร่ำเรียกแต่คำว่า ซื้อจุนสนใจข้าหน่อย
เป็นฉากที่สะเทือนใจมากจริง ๆ ครับ มันแสดงถึงความผูกพันลึกๆ ที่เขาอาจจะไม่เคยยอมรับ หรือเพิ่งมารู้ตัวจริง ๆ ก็ตอนที่เสียไปแล้ว
แล้วภาพในอดีตชาติมันก็ซ้อนทับเข้ามาเลยค่ะ ตอนที่เขาเป็นท่าเซียนจุนผู้โหดเหี้ยม ชูหวันหนิงที่พลังวิญญาณสลายไปแล้ว พยายามหยุดเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งที่พยายามจะหยุดไม่ให้โมรานทำลายตำหนักท่าเสวียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นชูหวันหนิงใช้พลังชีวิตที่เหลือทั้งหมด เรียกพินโบราณจิวเกอออกมาสู้
เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายจริง ๆ พร้อมกับคำพูดที่ขอให้โมรานปล่อยวางตัวเองเสีย
คำขอที่เหมือนจะง่าย แต่โมรานทำไม่ได้เลย
ครับ เพราะความแค้นความเจ็บปวดมันฝังรากลึกเกินไปแล้วในตอนนั้น
การตายของชูวันหนิงในชาติที่แล้ว ก็ไม่ได้ทำให้เขาปล่อยวางได้เลยนะคะ เขากลับยิ่งบ้าคลั่ง เก็บร่างอาจารย์ไว้ข้างกาย พูดคุย เกลียดชัง ผูกพัน วนเวียนอยู่แบบนั้น
มันคือวงจรโศกนาฏกรรมจริง ๆ ครับ ที่เกิดจากความเข้าใจผิด ความไม่สื่อสารกัน ความเกลียดชังที่มันบดบังความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ วนซ้ำทั้งสองชาติภพเลย
เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้มันหนักหน่วง แต่ก็เต็มไปด้วยแง่มุมทางอารมณ์ที่ซับซ้อนนะคะ มันทิ้งคำถามไปเหมือนกันว่า ถ้าหากไม่มีความเข้าใจผิดที่ยาวนานขนาดนี้ โชคชะตาของพวกเขาจะเป็นยังไงได้บ้าง
นั่นสินะครับ ความรักความแค้นที่มันรุนแรงสุดขั้วแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันนำพาอะไรมาให้กันแน่
แล้วคำว่าปล่อยวางตัวเองที่ฉูว่านหนิงอยากให้โมรานทำในชาติก่อน มันคือทางออกจริง ๆ หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ